เอา ถอยเอา ถอยไป ถอยไป เบิ่งรถนี่ล่ะ ไป ถอยไป เสี่ยเดียว โสดครับ นี่โสด ยังบ่มีแฟน <laughs> หลาน เอา ยังบ่มีแฟน หรือว่าแฟนไม่มี อ่ะ ได้ความนี่คือเอามาหน่อยนะลูกพี่ ใส่ข้างหน้า เอิบ เอิม เอิม เอา นั่นละ ไป โค้งไปบาดนี้ ไป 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 แล่นคล่องกว่าเก่าอยู่ เทิงผสมงัว เทิงคีบอ้อยครับ